เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังที่เป้าปริซึมค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราทำการเล็งตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ดิสค่ะ เอฟ สี่ นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม RESECTION ค่ะ จากกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม RESECTION ตัวนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรมในการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ การเข้าใช้งานนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวนะคะ ให้อยู่ในจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดที่ปุ่มเมนูค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้เรากดที่ Layout ค่ะ เอฟ สอง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะให้เราทำการสร้างชื่อไฟล์งานใหม่นะคะ หากเรามีไฟล์งานอยู่แล้วนะคะ แล้วเราอยากจะใช้ไฟล์เดิมนะคะ ให้เรากดที่ เอฟ สอง ค่ะ List นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำการสร้างชื่อไฟล์ใหม่กันนะคะ ให้เรากดที่ Input เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับการสร้างชื่อไฟล์งานนะคะ เราจะเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรนะคะ ให้กดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างชื่อไฟล์นะคะ เป็น อาร์ เอส ศูนย์ ห้า นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราทำการกด Enter ค่ะ กด Enter อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วตัวกล้องนะคะ ก็จะเข้ามายังหน้านี้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรากด เอฟ สี่ นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเข้าไปที่ เอฟ สอง นะคะ New Point ค่ะ ค่ะ แล้วตัวโปรแกรม RESECTION นะคะ ก็จะอยู่ที่ เอฟ สอง นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้เรากดที่ เค เอส พี นะคะ อยู่ เอฟ สาม ค่ะ ต่อมาค่ะ ตัว ไอ เอ็น เอส ดอท เอช ที ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ โดยวัดจากแกนกล้องนะคะ จนถึงหัวหมุดค่ะ เราจะใส่ค่าความสูงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ หลังจากนั้นค่ะ กด Enter ค่ะ ซึ่งโปรแกรม RESECTION นะคะ เขาจะทำการคำนวณค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง ได้ต่อเมื่อเรามีค่าพิกัด สอง จุดขึ้นไปนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการใส่ค่าพิกัดจุดแรกนะคะ โดยให้เรากดที่ เอฟ สาม ค่ะ เอ็น อี แซด ค่ะ ค่า N ของจุดที่หนึ่งนะคะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งร้อยสาม นะคะ จุดหกสองห้า ค่ะ กด Enter ค่ะ และค่า E นะคะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งหกสี่ ค่ะ กด Enter นะคะ ค่า Z นะคะ เราไม่ต้องใส่นะคะ ให้เราทำการกด Enter ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ และเมื่อเข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ค่า อาร์ ดอท เอช ที นะคะ เขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ วันนี้นะคะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ จากนั้นค่ะ กด Enter ค่ะ และเมื่อตัวกล้องเข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังที่เป้าปริซึมค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ ค่ะ และเมื่อเราทำการเล็งตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ Disc ค่ะ เอฟ สี่ นะคะ ค่ะ แล้วตัวกล้องนะคะ ก็จะทำการรันเป็นจุดที่สองให้เรานะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดที่ เอฟ สาม ค่ะ เอ็น อี แซด นะคะ ค่า N จุดที่สองนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดแปดหก นะคะ จากนั้นค่ะ กด Enter นะคะ และค่าพิกัด E นะคะ ในจุดที่สองค่ะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งร้อยจุดหกแปดเก้า นะคะ กด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z ไม่ต้องใส่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ กด Enter นะคะ ค่ะ และเมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ค่า อาร์ ดอท เอช ที นะคะ เราจะใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึมเท่าเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ เมื่อมายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมในจุดที่สองนะคะ เมื่อเราได้จุดที่สองแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราทำการกด เอฟ สี่ นะคะ เพื่อทำการยิงค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราได้ค่าพิกัดทั้งสองจุดแล้วนะคะ เราจะทำการคำนวณหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องกันค่ะ ให้เรากดไปที่ เอฟ สอง นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดที่ Cal ค่ะ เอฟ สี่ ค่ะ และให้เราทำการกด เอ็น อี แซด ที่ เอฟ สี่ อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วตัวกล้องนะคะก็จะทำการคำนวณค่าพิกัดจุดตั้งกล้องมาให้เรานะคะ ซึ่งค่า N นะคะเราจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้าเจ็ด เมตรนะคะ และค่า E นะคะเราจะได้ค่าพิกัดอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสามห้า เมตรนะคะ ค่ะและหากเราต้องการบันทึกข้อมูลนะคะ ให้เรากด Yes ที่ เอฟ สาม นะคะ ค่ะ และตัวกล้องนะคะ เขาก็จะทำการบันทึกข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการเข้าใช้โปรแกรม RESECTION นะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น นะคะ ค่ะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่แนะนำไปนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number One นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะ ศูนย์รังสิต ร้านของเราค่ะ จะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซนะคะ แม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ